ไป ตรงร้านค้าตรงนั้นเลยนะคะ เชิญเลยนะคะ ตอนนี้เราจะเริ่มเดินกันแล้วค่ะ เชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ ใครที่มาเดินพาเหรดมาร่วมพาเหรดนะคะ เชิญไปทางนู้นเลยค่ะ
มาอ่ะ
ขอเชิญทุกท่านเลยนะคะเสร็จแล้วนะคะสวยยางเชิญได้เลยค่ะเชิญเลยค่ะเชิญตรงนี้เลยค่ะเชิญข้างเลยค่ะเชิญคุณแอปเปิลเลยค่ะก็เดินไปเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
อะไรนะคะ
พี่ตั้งสองเชิญเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้าง
ไปเลยค่ะพี่
หนูเล่าเลยเนาะมา <laughs> สวัสดีค่ะแมนด้าชาลิสาออบดัมนะคะ
ไปค่ะไปค่ะไปเลยค่ะ
วันนี้เนี่ยก็มางาน
จะเริ่มเดินแล้วค่ะอีก5 นาทีค่ะเชิญเลยค่ะ
Pride Month รอบนี้เนี่ยก็เป็นปีที่ 2 แล้วเป็นรอบที่
โอ้ชีวิตนะคะชีวิตค่ะชีวิต
2แล้วนะคะ วันนี้เนี่ยก็มาธีมด้วยชุดของด้าในวันนี้เนาะก็ชุดอาจจะดูเป็นสีขาวนะคะแต่ว่า
ไปเลยค่ะเชิญเลยค่ะเชิญทุกคนเดินเลยค่ะ เชิญเลยค่ะเชิญเสด็จทุกท่านนะคะ ชีวิตและชีวิตค่ะ
มี veil ที่เป็นสายรุ้งเพื่อที่จะสื่อว่าเราเนี่ยต้องการสมรสที่เท่าเทียมกันนะคะ และชุดอาจจะดูเป็นสีขาว แต่วันนี้เรามาพร้อมกับปากกาแป๊บนึงนะ เอาขึ้นยังไง ชุดใหญ่มากยาวมากแป๊บนึง นี่ค่ะ มาพร้อมปากกานะคะ แล้วก็ทุกคนเนี่ยสามารถเขียนบนชุดกันได้เลยว่า Pride Month ปีนี้อยากเห็นอะไรดีๆ เกิดขึ้นบ้าง
ส่วนตัวเราครับอยากเห็นอะไรดีๆเปลี่ยนแปลงไปบ้าง
ถ้าเป็นภาพกว้างเลยก็น่าจะเป็นความเท่าเทียมที่แท้จริงในสังคม ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนทำอาชีพอะไรก็ตาม ก็คืออยากจะให้เพื่อนมนุษย์ทุกคนมองทุกคนว่าเป็นเพื่อนมนุษย์เหมือนกันค่ะ แต่ว่าถ้าในปีนี้เลยเนาะก็สมรสเท่าเทียมค่ะ
อยากให้เป็นแบบนั้นก่อน
ใช่
เป็นส่วนตัวเราคิดมุมไหนบ้างว่าเราจะได้อะไรจากการสมรสเท่าเทียมของกลุ่มพวกเขา
ความเท่าเทียมใช่ไหมคะ เอาจริง ๆ เราเกิดมาเป็นมนุษย์น่ะ การที่เราจะอยากแต่งงานกับใครอะทำไมมันต้องมี กฎหมายมากีดกั้นด้วย มันคือแค่นี้เลย เพราะท้ายที่สุดแล้ว love is love ความรักก็คือความรักค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหน เราสามารถแบบแต่งงานกันได้ แล้วก็ใช้สิทธิของกันและกันได้ค่ะ
ถ้าเกิดมีการรณรงค์กันเราจะเป็นกลุ่มเราพร้อมเป็นตัวแทนและเป็นกระบอกเสียง
เป็นมาตลอดค่ะ ไม่ใช่แค่พร้อมแต่เป็นมาแล้วด้วยค่ะ พูดเสมอเรื่องสมรสเท่าเทียมค่ะ ใช่
แล้วแต่ว่าได้มี feedback ยังไงกลับมาบ้างณตอนนี้
ณตอนนี้เอาจริง ๆ มันก็ดูเหมือนมันจะเป็นความจริงมากขึ้นแล้วเนาะก็มีความหวังมาก ๆ เลยค่ะว่าสมรสเท่าเทียมเนี่ยมันใกล้จะมาถึงแล้ว เพราะว่าด้าก็ทำงานกับแม่ๆกลุ่ม LGBTQIAN+ เยอะมากๆเลย ก็อยากจะให้เขาได้สิทธิที่มัน basic มากๆเลยก็คือการสมรสเท่าเทียม
เพื่อนๆหรือคนรู้จักหรือคนใกล้ชิดเราเขาเรียกร้องในจุดนี้อันดับหนึ่งเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ มัน มันเป็นสิ่งแรกอะมันเป็น basic แบบทั่วไป
เขาได้บอกกับเรายังไงบ้างบอกว่าเฮ้ยฉันอยากแต่งงานแบบนี้เพราะเขาได้เหตุผลอะไรบ้าง
ด้วยเหตุผลอะไรบ้างเหรอคะ พี่ความรักมันคือความรักอะเอาจริงๆมัน ถ้าเราอยากแต่งงานกับใครสักคนหนึ่งแต่กฎหมายบังคับบอกว่าเราทำไม่ได้อะ มันก็น่าแบบเจ็บใจนะคะก็อยากจะเห็นให้มันเกิดขึ้นแบบแท้จริง
แล้วเราร้องต่อไปเนาะของพวกเราเนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ด้าทำด้วยก็คือถ้าเป็นเกี่ยวกับ LGBTQIAN ใช่ไหมคะก็จะสนับสนุนแบรนด์ที่ เขารณรงค์เรื่องความเท่าเทียมด้วยค่ะอย่างตัวด้าเองเนี่ยด้าทำงานกับ Armani ก็เห็นว่าแบบ New Face ของเขา เป็นนางแบบชาวบราซิเลียนชื่อ Valentina Sampaio ก็เป็น transgender ซึ่งก็ดีใจที่เห็นว่ากลุ่ม LGBTQ เนี่ยเขาเหมือนแบบ เขามีโอกาสเพิ่มมากขึ้นและแบรนด์ก็แบบสนใจแล้วก็เห็นด้วยก็อยากจะให้มันเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะเพราะว่าเราจะได้เห็นความเท่าเทียมแบบแท้จริงค่ะ
ทั้งโลกเนาะแบบอยากให้เป็นแบบนั้นไม่ใช่แค่ที่ใดที่หนึ่ง
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะเพราะว่า อย่างที่บอกไปเราทุกคนเกิดมาเป็นมนุษย์เกิดมามันมีความเท่าเทียมกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่อยากให้สังคมมาตีกรอบ แล้วก็แบ่งทำให้ไม่มีความเท่าเทียมเกิดขึ้นในสังคม
จ้า
ขออนุญาตถามเรื่องเมื่อวานที่มาแถลงข่าว ละคร
<laughs>
ติดอะไรคะ
เสียใจมากเลยอะทุกคนไปครบหมดเลยยกเว้นด้าคนเดียวใช่ค่ะติดถ่ายละครอีกเรื่องหนึ่ง
อ๋อตอนนี้มีละครกี่เรื่องแล้วคะ
ตอนนี้มีถ่ายอยู่2เรื่องค่ะก็ที่กำลังจะ on air วันที่6มิถุนายนนี้นะคะเรื่องมาตาลดาเอาจริงๆอยากจะฝากทุกคนด้วยนะคะเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยก็เกี่ยวกับ LGBTQ เหมือนกันอยากจะให้มันเป็นละครที่ฮีลใจดูแล้วอบอุ่นแล้วก็ทำให้ทุกคนเนี่ยเวลาดูเนี่ยจะเห็นว่า ครอบครัวที่อบอุ่นเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นแค่พ่อกับแม่แต่มันสามารถเป็นอย่างอื่นได้เหมือนกัน การที่เรามีพ่อแม่เป็น LGBT เราก็ได้รับความอบอุ่นเหมือนกัน เพราะอย่างที่บอกไปท้ายสุดความรักก็คือความรัก แล้วก็ถ่ายละครอีก2เรื่องค่ะ
กระแสด้าริวเนี่ยมาแรงเหมือนกันนะ พูดถึงกระแสนี้หน่อย
ค่ะ กระแสด้าริวใช่ไหมคะก็น้องริวน่ารักค่ะทำงานด้วยสนุกมากๆเลยก็ฝากติดตามกันด้วยเรารอแน่นอนเห็นคลิปแล้วเนาะ <laughs> ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันค่ะ
ตอนเข้าฉากเข้าซีนกันเขาเก่งๆเขาเขินๆไหม
ช่วงแรกๆก็อาจจะมีบ้าง
ตลอดเวลา
ทั้งสองคนแหละ
แล้วมาของเราด้วย
ทั้งสองคนแหละแต่ว่าพอเราได้ทำงานร่วมกันมากขึ้นเป็นเพื่อนกันมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะมันก็ความเขินอายมันก็ไม่ค่อยมีเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเราก็ทำงานแบบ professional กันอยู่แล้ว
มี love scene ด้วยนะ
อืม แต่เชิดเพราะตัวเราหอมไงเราใช้อามานี่ไงเออ
พูดถึงกรรมการการเป็นกรรมการ MUT ปีนี้หน่อย
ค่ะ
สรุปแล้วหนูจะเป็นกรรมการไหมเพราะว่าคราวที่แล้วบอกว่าถ้ามีนาลงประกวดจะไม่เป็นกรรมการ
จริงๆก็อยากจะบอกว่าน่าจะไม่ได้เป็นนะคะ แต่ก็ไม่ได้คุยกับแม่ปุ้ยยังไม่ได้คุยกับแม่ปุ้ยแต่ประกาศไปขนาดนั้นแล้วเนาะ ถ้าจะมาเปลี่ยนคำพูดมันก็กระไรอยู่ก็
ใครเอาขาตั้ง
ไปดูอย่างเดียวก็ได้ค่ะ ไปเชียร์
ไม่ใช่ว่าถึงว่าไม่ใช่ถึงขั้นว่าจะไม่ไปก็ยังไปเชียร์ได้
เขาไปค่ะไปอยู่แล้วไปอยู่แล้วไปอยู่แล้ว เราเป็นแบบสาว Miss Universe Thailand อยู่แล้วนะคะ ก็ยังไงก็ต้องไปฝากเชียร์กันด้วยเนอะกำลังจะแบบประกวดกันแล้ว Miss Universe Thailand เชียร์ใครกันบ้างคะมีในใจยังเอ้ย
ได้แล้ว โอเคจ้าขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว insert
พี่เบิร์ดเอาพี่บุ๋มเปล่า
เอาพี่บุ๋มไหม
ได้
เอาพี่บุ๋มไหม
เอาพี่บุ๋มไหม
พี่ผม
ไม่เอาไปเลยจ้าไปเลย ไม่เอาจ้า
แทบไม่มีกล้องละ อุ้ยใครเอาขาตั้งไมค์ตั้งให้หนูพี่แจนเหรอ
ก็ขาพี่พีไงขาพี่พี
แล้วฉันต้องเอาขาไปให้พีพีปะเนี่ย
พี่มี
ไม่ต้องมากเพราะว่า
ไม่เอา
ไม่เขาต้องยกมาหมดไม่ใช่เหรอ
ไม่เพราะเขาจะเดินแล้ว
ใช่